สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ราคา bitcoin ในวันนี้ปิดหลุดโซน 63,000 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ตามคลิปล่าสุดที่ผมได้บอกไปครับว่า 63,000 ดอลลาร์คือจุดตัดสินที่ราคา bitcoin ไม่ควรปิดหลุด เพราะเป็นในฝั่งของ demand zone ที่สำคัญ เป็นแนวโน้มขาขึ้นของเส้นค่าเฉลี่ยใน time frame 4ชั่วโมงครับ และผลกระทบที่ตามมาเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นแล้วในวันนี้ครับว่าตลาด crypto ก็แดงเถือก เอาคอยหลากหลายเหรียญก็ร่วงกันระเนระนาดเลยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันครับว่าจากนี้เราจะเอาไงกันต่อ และมีสิ่งไหนที่เราควรจะต้องระวังกันบ้าง ไปอัปเดตสถานการณ์พร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 27 เดือน 8 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ แน่นอนครับเพื่อนๆในคลิปล่าสุดที่ผมได้บอกไปแล้วว่าหลุด 63,000 ดอลลาร์เมื่อไหร่คือจุดที่ไม่สวยเนี่ยเพื่อนๆต้องหาสัญญาณในการกลับตัวกันเพิ่มเติม ซึ่งเห็นได้ชัดว่าตลาด crypto ในวันนี้ครับมีการปรับตัวลงมาแทบจะทุกเหรียญกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับ ใครที่เพิ่งมารับชมครับเพื่อนๆฝากกดติดตามหรือ Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วการที่ราคา bitcoin ได้มีการปรับตัวลงมาในวันนี้เนี่ยผมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนาะการที่ผมได้บอกว่าให้โฟกัสที่โซน 63,000 และจะพิจารณาในการเข้าช้อน ผมกับเพื่อนๆก็ไม่ได้เข้าช้อนนะเพราะว่าผมไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัว ซึ่งอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้บอกไปนะครับช่วงประมาณเที่ยงคืนนะก็บอกไปแล้วว่าโอ้โหเอาไปเอามาเนี่ยผมมองย่อลึกถึงโซน 60,000 ดอลลาร์เลยนะครับก็เอาสภาพคล่องให้ดูเช่นเดียวกันเนี่ยเพราะว่าผมไม่เห็นสัญญาณในการกลับตัว และเห็นสภาพคล่องค่อนข้างเยอะนะครับในฝั่งของ on-chain เนี่ยคนก็ใช้เลเวลเลในการเข้าเทรดค่อนข้างสูงเกินไปในช่วงนี้ ผมกับเพื่อนๆนะครับกลุ่มเทรดของผมก็เลยไม่ได้เข้าช้อนกันนะครับซึ่งใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมกลุ่มเทรดกับผมได้แบบฟรีๆก็จะสแกน QR code นะครับการเทรด OKX หน้าจอก็ได้ หรือจะคลิกลิงก์เทรด OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆทักไลน์มาหาผมได้เลยนะครับว่าสมัครผ่านลิงก์ผมเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่มเทรดแบบฟรีๆนะครับซึ่งอย่างวันนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่า BTC เนี่ยมีจุดไหนที่น่าโฟกัสกันบ้างนะครับแล้วก็โซน 61,700 เนี่ยอาจจะมาแน่ๆนะครับผมก็ได้บอกไปในกลุ่มเทรดของผมนะครับฉะนั้นเราใครที่อยากมาจอยกันแบบฟรีๆก็เพียงแค่เทรด OKX ภายใต้ลิงก์ของผมนะครับแล้วก็ทักไลน์มาหาผมได้เลยเนาะนอกเหนือจากการนะครับสมัครลิงก์ OKX นะครับเพื่อนๆสามารถ support ผมได้ให้กำลังใจผมได้ผ่านการสมัคร YouTube Member ตกเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นครับก็กดสมัครได้เลยนะครับข้อมูลเนี่ยผมมีการอัปเดตไว้ในชุมชน ก็จะเป็นในส่วนของ Discord นะครับที่เอาไว้พูดคุยกันนะครับสำหรับ YouTube Member นะครับก็ผมจะมีการอัปเดตเหมือนกับเพื่อนๆในห้องไลน์เลยนะครับและก็จะมีการอัปเดตแผนเทรดทองคำด้วยนะครับว่าช่วงไหนน่าเทรดผมก็จะอัปเดตแผนเทรดไว้ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนว่าสภาพคล่องเนี่ยมันค่อนข้างอยู่โซนด้านล่างซะเยอะนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแตกต่างกับช่วงด้านบนนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าราคา bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะย่อไปก่อนซะมากกว่า ซึ่งการย่อเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะว่าเขามีการไปหลุดในฝั่งของแนวโน้มขาขึ้นในภาพระยะสั้นก็คือจากโซน 63,000 ดอลลาร์นั่นแหละนะครับ และพอเรามาดูกันต่อครับ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้นะครับ เพราะว่าในฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ยอยู่ในภาวะปกติอยู่นะครับ จริงๆ การปรับตัวเข้าสู่สภาวะที่มีความกลัว แล้วราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมา ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเข้าช้อนของเราเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะไปทำกำไรนะครับณจุดที่มีความโลภเกิดขึ้นนะครับ ก็อันนี้ต้องไปโฟกัสกับเชิงเทคนิคกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ นอกเหนือจากในฝั่งของการที่ร่วงลงมาในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ ในตามสถิติเองแล้วเนี่ยเดือนนี้เนี่ย เป็นเดือนที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับ bitcoin สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี 2013 มา มีการปิดบวกเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นการปิดติดลบหมดเลยนะครับในเดือนนี้ และเดือนที่ดีสำหรับ bitcoin ก็จะเป็นช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะครับก่อนสิ้นปีนั่นเอง ผมก็เลยมองว่าโอเค ถ้าเดือนนี้เนี่ยมันร่วงนะครับ หรือเดือนหน้าอาจจะบวกเล็กน้อยหรือจะร่วงก็ตามแต่นะครับเพราะว่าเดือนหน้าก็มีการปิดติดลบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามครับผมมองว่าการที่ราคา bitcoin ร่วงลงมานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อาจจะเป็นโอกาสที่ดีซะด้วยซ้ำเพราะว่าอีกแค่ไม่กี่เดือนต่อจากนี้เนี่ยตามสถิติเนี่ยมีการปิดบวกค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเรามาอัปเดตกราฟกันเลยเลยกันนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเมื่อวานนี้ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าจุดตัดสินนั่นคือโซน 63,000 ดอลลาร์นะครับก็จะเป็นในฝั่งของแนวรับสำคัญในภาพระยะสั้นบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า reaction ของแท่งเทียนเนี่ยมักจะเกิดขึ้นบริเวณโซนนี้ทั้งนั้นเลยนะครับในภาพระยะสั้นนะครับในเมื่อปิดหลุดแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับมีสัญญาณในการกลับตัวไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกดเทรดตรงนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าเทรดไม่ได้เข้าช้อนกันไปนะครับแล้วก็แค่รอโซนถัดไปนะครับซึ่งใครที่ถือของมาผมก็ได้บอกไปแล้วว่าไอ้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยสีชมพูเข้มๆตรงนี้นะครับ รองรับราคา bitcoin อยู่เสมอเลยนะครับถ้าจะเป็นขาขึ้นที่แข็งแรง ราคา bitcoin ไม่ควรปิดหลุดในเมื่อปิดหลุดแล้วก็จะเห็นว่ามีการปรับตัวลงมาอย่างรุนแรงพอสมควรนะครับและก็ผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวที่เกิดขึ้นในภาพระยะสั้น ก็จะเห็นว่าถ้าเราตี trend line เนี่ยครับเพื่อนๆผมได้ตีไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าวิ่งเป็น channel ขาลงค่อนข้างชัดเจนนะครับวิ่งเป็น channel อยู่แบบนี้ ยังไม่ได้มีการ break trend line ออกมาเลยนะครับ จุดแนวรับสำคัญถัดไปที่เราจะต้องโฟกัสกันเนี่ยนะครับนั่นก็คือโซนประมาณ 61,700 ดอลลาร์ ซึ่งจะเป็นอะไรครับ จุดที่มีนัยสำคัญจุดหนึ่งที่ราคา bitcoin มักเกิดพฤติกรรมอะไรบางอย่างครับ เป็น key level ที่สำคัญนั่นเองนะครับ ก็จะมีไส้เทียนที่ทิ้งเอาไว้อยู่เรื่อยๆเลย ว่าไอ้ 61,700 ดอลลาร์โดยประมาณนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของสภาพคล่องด้วยที่เกิดขึ้นในภาพระยะสั้น เห็นได้ชัดเจนว่าอยู่บริเวณโซนนี้ การร่วงลงมาแล้วต้องมีสัญญาณในการกลับตัวเท่านั้นนะครับ และโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมก็มองไปสักประมาณ 63,600 ดอลลาร์ก่อน ก็จะเป็นการ rebound ไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์สภาพคล่องในภาพระยะสั้นด้วยนั่นเองนะครับ 63,000 ดอลลาร์นะครับ 63,100 ดอลลาร์อยู่ตรงไหน กลายเป็นตรงนี้เลยครับ ก็คือจะเป็นในฝั่งของแนวรับก่อนหน้านี้นะครับที่เราเอาไว้โฟกัสสัญญาณในการกลับตัว เพื่อที่จะมองเด้งต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราปิดหลุดเขาก็เลยกลายเป็นแนวต้านของเราแล้วนะครับส่วนใครที่ไม่ได้มั่นใจนะครับว่าการลงมาแล้วเนี่ยจะช้อนดีไหมจะเทรดดีไหมเพื่อนๆก็สมัครลิงก์โอเคของผมนะครับเป็นการ support ผมอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ทักไลน์มาหาผมได้เลยนะครับผมก็จะดึงเข้าห้องเทรดฟรีผมจะกดเทรดตอนไหนเนี่ยก็จะอัปเดตในห้องนั้นเลยนะครับเพื่อจะสังเกตได้ว่าถ้าเราดูตามในฝั่งของ on-chain หลากหลายอย่างนะครับในฝั่งของ Open Interest ก็ค่อนข้างมีการปรับตัวขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับบริเวณโซนนี้เมื่อไหร่เนี่ยราคา bitcoin มักจะเกิดการเคลียร์สภาพคล่องอยู่เสมอนะครับเพราะว่าคนใช้ leverage หรือว่าคนเทรดสัญญาณฟิวเจอร์ด้วยความเสี่ยงสูงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเห็นว่ามีการปรับตัวของ Open Interest มาแถวๆโซนนี้ครับราคาก็ทิ้งดิ่งลงมาครับ ปรับตัวมาแถวๆโซนนี้ครับเนี่ยแถวๆโซนนี้ราคาก็ทิ้งดิ่งลงมาอย่างรุนแรงครับก็คือเป็น low ล่าสุดที่เราได้เจอกันเลยนะครับและในห้วงปัจจุบันครับ Open Interest ปรับตัวมาแถวๆโซนนี้อีกแล้ว ราคาเตรียมที่จะปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับเป็นการเคลียร์สภาพคล่องในภาพระยะสั้น แต่จะลงไปถึงไหนเนี่ยนะครับผมก็ได้ลองวัดฟิโบนัชชีให้เพื่อนดูเช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าจุดไหนบ้างนะครับถ้าในเมื่อนะครับในภาพระยะสั้นเนี่ยไอ้61,000นะครับหรือประมาณ 60,000ดอลลาร์เนี่ยรับไม่อยู่นะครับเพราะว่าเป็นค่าเฉลี่ยฝั่งขาขึ้นที่รองรับราคา bitcoin อยู่นะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเนี่ยนะครับราคา bitcoin เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นสีชมพูได้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทิ้งไส้ต่ำกว่าเส้นสีชมพูทั้งนั้นเลยนะครับพอกลับมายืนเหนือได้ก็เป็นแนวรับสำคัญนะครับแสดงว่า 61,000 ดอลลาร์เนี่ย ราคา bitcoin ควรจะต้องกลับตัวในภาพระยะสั้นเท่านั้น ถ้าไอ้61,000นะครับรับไม่อยู่จุดไหนบ้างที่เราจะเจอกันนะครับก็เป็นขั้นเป็นตอนเลยครับที่อาจจะเจอกันได้ นั่นก็คือประมาณ 58,000นะครับ 57,000แล้วก็จุดที่ผมแอบมองว่าสวยๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นประมาณ 55,000 ดอลลาร์หรือถ้าลึกหน่อยนะครับก็จะเป็น 52,000 และ 50,000 ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับพอเรามาเปรียบเทียบกับสภาพคล่องเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าโซนที่มีนัยสำคัญ ผมก็มองว่าจะเป็นสักประมาณ 59,000 ดอลลาร์ซะมากกว่านะครับมาทิ้งท้ายที่ในฝั่งของการนับ wave นะครับเพื่อนก็จะเห็นว่าการปรับตัวลงมาเนี่ยแถวๆโซนประมาณ 59,000 หรืออาจจะประมาณ 61,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นการจบขา 4 ในภาพใหญ่ของ Rising Wedge นะครับซึ่ง 4 ปุ๊บนะครับก็จะเป็นแนวรับสำคัญของ trend line นะครับเพื่อจะดีดตัวขึ้น 5 และก็จบขา 1 ใหญ่นะครับขึ้น 5 เนี่ยก็ประมาณ 66,000 จนถึง 68,000 ดอลลาร์ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญของ trend line นะครับบริเวณโซนนี้นะครับ ผมจะตี trend line ให้ดูนะครับก็จะเป็น trend line ตรงนี้นะครับถ้าในส่วนของการนับ wave นะครับเพื่อน trend line แบบนี้ นะครับก็ขอบบนนั่นเองนะครับก็ 69,000 68,000 69,000แถวๆนี้นะครับที่ในฝั่งของทองคำครับเพื่อนๆซึ่งทองคำเนี่ยก็เริ่มมีการไปหลุด trend line นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแอบมองเป็น head and shoulder นะครับไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา ตรงนี้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ มา test ในฝั่งของ neckline ที่เป็นการหลุด head and shoulder นะครับ ดันเกิดนะครับแท่งเทียนในการกลับตัวหรือแท่งแรงขายเกิดขึ้นเนี่ย bearish engulfing เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้โฟกัสในการ short นะครับ เพราะว่าผมอาจจะรอให้ Sto เนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยกลับมา reset ที่โซน oversold ก่อน เราเห็นได้ว่าเกิดสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นนะครับใน M15 นะครับและราคาเริ่มมีการยก low บ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเทรดในฝั่งของขาขึ้นได้นะครับสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นการ SL ที่ low ล่าสุดครับก็จะเป็นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ TP ก็จะเป็น TP ใกล้ๆไปก่อน เพื่อนๆครับผมก็ฝาก Community Forex เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ในนี้เนี่ยจะเป็น Community ฟรีนะครับที่เพื่อนๆสามารถมารับสาระความรู้ต่างๆ ได้ หลายคนก็มีการแชร์หน้าเทรดพูดคุยกันทุกๆ วันเลยนะครับ แล้วก็เรามี EA นะครับในการคำนวณ lot size แจกเพื่อนๆแบบฟรีๆด้วยนะครับ และใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดนะครับ อยากวางแผนเทรดกับผมก็สามารถเข้ามาจอยกันได้แบบฟรีๆครับแค่สมัครผ่านลิงก์ aetos ของผมนะครับก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ และเพื่อนๆก็มาแจ้งยศได้ เพื่อเข้าห้องเทรดนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ เพื่อสรุปก็คือว่า Bitcoin เนี่ยผมมองว่าให้รอโฟกัสแถวๆประมาณ 61,700 ดอลลาร์ลงไปนะครับ รอสัญญาณในการกลับตัวค่อยกดเข้าเทรดนะครับ จุด TP ก็มองไปแถวๆประมาณ 63,000 ดอลลาร์ในภาพระยะสั้น และก็ลากยาวไปถึง 68,000 ดอลลาร์ในภาพระยะกลางนั่นเองนะครับ ในฝั่งของทองคำก็สามารถเทรดในฝั่งหน้าขาขึ้นได้สั้นๆนะครับ แล้วก็รอโฟกัสในหน้าเทรดฝั่งขาลง ตามโซนที่ผมได้บอกไปเลยนะครับ ก็คือ high ล่าสุดนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ